เสริมสร้างการเรียนรู้ก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน ในภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในวันนี้วันนี้ โครงการเสริมสร้างการเรียนรู้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ขอกราบเรียนค่ะกราบ
วันนี้ผู้ว่าติดราชการนะฮะ เลยมอบให้ผมปลัดจังหวัดมาเป็นประธานพิธีเปิดในวันนี้ ก็ด้วยจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยความสำคัญเนี่ย อาชีพหลักเลยคือภาคธุรกิจการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็มีนโยบาย จังหวัดเนี่ยเออหนูหนูอาจจะไม่รู้ก็เรียกว่ามีเงินงบยุทธศาสตร์จังหวัด นะฮะนะฮะเพราะฉะนั้นท่านจัดหางานจังหวัดเนี่ยประกันสังคมอะไรพวกนี้มันก็สอดคล้องกันหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเรียนรู้ให้กว้าง เพราะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยมันพูดง่ายๆเลยมันเกี่ยวข้องกับทุกอย่างหมดเลย ตั้งแต่การค้าการขายนะธรรมชาติอะไรเนี่ยมันเกี่ยวข้องไปหมดเลยไอ้ภาคเนี้ย นะครับแล้วมันจะเจริญรุ่งเรืองหรือไม่เจริญรุ่งเรืองเนี่ยมันก็อยู่ในบุคลากรที่อยู่ในแวดวงภาคธุรกิจอุตสาหกรรม ที่เรือทุเรียนกวนเนี่ยใหม่ๆมาหุ้มไอ้ทุเรียนที่มันเน่าแล้ว มันจะคุ้มค่ากันหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยพอ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นจุดบอดปุ๊บเนี่ยนะมันดังพอดังเสร็จคนก็กลัว
เริ่มครับ
เออ
background ไม่มีเลยตบไม้ตบมือ
อันนี้เป็นใช่ไหม
นั่งเงียบเลย
แล้วเงินผมเนี่ยมันแปลกอยู่อย่างนะเข้าง่ายออกยาก ดีไหม เออ แล้วเวลาใครบอกว่าให้ผมจ่ายเท่านั้นเท่านี้นะหูผมไม่ค่อยดี แต่ถ้าบอกให้จะให้ผมเท่าไหร่เนี่ยหูมัน